สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี วันนี้จะพูดถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ มีศาสตราจารย์ ดรอมรา นะฮะพงศาพิษเป็นประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะฮะ จริงแล้วก็มีทั้งหมด เจ็ด คน แต่ละคนเนี่ยถ้าคุณไปดูในเว็บไซต์ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ย เขาจะมีวลีเด็ดส่วนตัวนะฮะวลีเด็ดส่วนตัวของแต่ละท่านนี่ยกตัวอย่างอาจารย์อมราจะมีวลีเด็ดบอกว่าผู้มีอำนาจต้องช่วยดูแลผู้ไร้อำนาจนะฮะวลีเด็ดของนายแท้จริงสิริพานิชก็คือรู้สิทธิรักสิทธิแต่ว่าไม่ละเมิดสิทธิ วลีเด็ดของนายนิรันดร์พิทักษ์วัชระนะฮะซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นเสียงข้างน้อย เสียงข้างที่เข้าใจถึงปัญหาของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย คุณนิรันดร์บอกว่าหลักสิทธิมนุษยชนคือหลักการสร้างความยุติธรรมในสังคมไทย นายปริญญาสิริสารการนะฮะสังคมมีสุขเพราะเคารพสิทธิ นายไพบูลย์วราหะไพฑูรย์นะฮะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพความเสมอภาค ของบุคคลเป็นคุณค่าในวิถีชีวิตสิทธิมนุษยชนที่ต้องส่งเสริมปกครองและคุ้มครอง พลตำรวจเอกวันชัยศรีนวลนัดสิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิของความเป็นคนจึงต้องร่วมกันปกป้องและหวงแหน คุณวิสาเบญจมโนนะฮะ มีชีวิตมีสิทธิ์คือกสมเนี่ยผมไปดูแล้วนะฮะ คนที่แต่งตั้งเนี่ยก็มีบุคคลที่มีอิทธิพลในกระบวนการยุติธรรม ต่างๆนานาถ้าไปพูดถึงที่มาของกสม แต่ละคนเนี่ยนะฮะ ผมถือว่าเป็นที่มาที่ไม่ได้แย่นะฮะกรรมการสรรหาประกอบด้วยประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองอัยการสูงสุดนายกสภาทนายความนะฮะมีอธิการบดีหรือผู้แทนสถาบันอุดมศึกษาที่เป็นนิติบุคคล นะฮะแล้วก็มีในที่สุดแล้วจะมีผู้แทนองค์กรเอกชนสิทธิมนุษยชนตามมาตรา ยี่สิบสี่ และเสร็จแล้วมีตัวแทนของพรรคการเมืองมีตัวแทนของสภามีตัวแทนของสื่อมวลชนกสมที่ได้มาเนี่ยกระบวนการคัดเลือกที่มาไม่ได้แย่ บุคคลที่คัดเลือกคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนไม่ได้แย่ และผมดูรายชื่อของแต่ละคนที่อยู่ในเจ็ดคนที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยนะ ไปดูประวัติการทำงานของแต่ละท่าน ก็ไม่แย่ แต่ว่าทำไมผลงานออกมามันแย่เหลือเกิน เพราะว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติขาดความกล้าหาญ ที่จะปกป้องสิทธิมนุษยชน ของคนในชาติ คือไม่ใช่ว่าไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่มีประสบการณ์ไม่ใช่ว่าไม่มีการศึกษาไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีแต่ว่าขาดความกล้าหาญ เมื่อวานนี้อาจารย์หรือสองวันที่แล้วอาจารย์อมราพงศาพิษบอกว่า ตนมองว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเป็นเรื่องที่ถูกโยงไปเกี่ยวกับการเมืองทำให้กสมทำงานลำบากเพราะเมื่อถูกโยงไปกับการเมือง การจะก้าวแต่ละก้าวจึงทำได้ช้าดังนั้นต้องยอมรับสภาพคณะกรรมการสิทธิ์กำลังบอกให้คนไทยนั้นยอมรับสภาพในเรื่องนี้ว่าสาเหตุหลักที่ทำงานช้าเพราะมีการโยงการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งถ้าไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะเดินหน้าได้เร็วกว่านี้ แล้วเข้าใจว่าคุณนิรันดร์พิทักษ์วัชระก็พยายามที่จะอธิบายว่าทำไมเรื่องอากงไม่ได้เคลื่อนไหวคุณนิรันดร์ยังพอมีหลักเกณฑ์มีเหตุมีผลแต่สิ่งที่อาจารย์อมราพูดเนี่ยผมมานั่งลองคิดดูคือคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยนะฮะพูดจริงสังคมเนี่ยคาดหวังอะไร สังคมคาดหวังว่าเมื่อประชาชนคนไทย ถูกริดรอนสิทธิ์โดยกฎหมายที่ล้าสมัย เมื่อประชาชนคนไทยนั้นถูกกระทำโดยกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ยุติธรรมและวินิจฉัยเกินเหตุ เมื่อประชาชนคนไทยนั้นต้องเผชิญหน้ากับรัฐบาลที่ปล่อยปละละเลยแล้วก็ไม่จัดการกับกฎหมาย ที่มีมาตั้งแต่สมัยหกตุลาเพื่อจัดการประชาชน คณะกรรมการสิทธินั้นมีหน้าที่มันมี expectation ว่าคณะกรรมการสิทธิ์ต้องอย่างน้อยออกมาแถลงการ คุณไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไรมากฮะคุณไม่ต้องนั่งรวบรวมข้อมูลไปอีกชาติหนึ่ง คุณแถลงการ เสนอให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นสิ่งที่ทำได้อย่างง่ายดาย คุณทำงานเพื่อเปิดให้สื่อมวลชนได้เห็น ถึงความเลวร้ายของสภาพชีวิต ของนักโทษที่อยู่ในเรือนจำ ไม่ใช่เฉพาะคดีหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่ามีคดีอื่นๆอีกมากมาย คณะกรรมการสิทธิ์ไม่ต้องมีเขี้ยวเล็บเมื่อเช้าจัดรายการ Wake Up Thailand เราบอกว่าอยากให้มีเขี้ยวเล็บบ้าง เราเข้าใจดีว่าคณะกรรมการสิทธิ์ไม่มีเขี้ยวเล็บอะไรไม่มีอำนาจอะไรได้บ้าง แต่ว่าคณะกรรมการสิทธิ์สามารถเปิดพื้นที่ให้กับสังคมผ่านสื่อมวลชนโดยการประนามในสิ่งที่ต้องประนามเสนอแก้ไขในสิ่งที่ต้องแก้ไขแล้วก็ทำให้คนนั้นมาสนใจปัญหาหลัก เพราะฉะนั้นการที่คุณมาอ้างการเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ฟังไม่ขึ้นเพราะว่าคุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับการเมืองคุณแค่ทำหน้าที่ของตนเองในฐานะคนที่ต้องการปกป้องสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทย เสร็จแล้วถึงเวลาถ้ามีเครือข่ายอมาตยาธิปไตยหรือฝ่ายการเมืองต้องการที่จะปลดคุณออกจากตำแหน่งก็ปล่อยให้เขาปลดคุณออกจากตำแหน่ง หน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิ์มีแค่นั้น ถ้าคุณไม่ทำหน้าที่คุณก็ออกไปแล้วให้คนอื่นที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่าไปเป็นคณะกรรมการสิทธิ์ ผมไม่ได้ต้องการเห็นคนไทยทุกคนออกมาเคลื่อนไหวเรื่องคดีของอากง ผมไม่สนใจด้วยซ้ำไปว่าในที่สุดแล้วคุณจะสนับสนุนให้แก้หนึ่งหนึ่งสองหรือไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองแต่ว่าถ้าจะมีองค์กรที่มีหน้าที่ในการรณรงค์ให้แก้ไขเรื่องนี้แล้วก็เรียกร้องความสนใจไปถึงผู้ที่ถูกกระทำโดยกฎหมายที่มันเกินเลยกว่ามาตรฐานสากลที่มีอยู่ในคดีหมิ่นที่เกี่ยวกับประมุขของรัฐ ถ้าจะมีองค์กรไหนที่มีหน้าที่ทำทำก่อนผมทำทำก่อนประชาไทยทำทำก่อนนิติราษฎร์ทำทำก่อนครกหนึ่งหนึ่งสองทำนั่นแหละคือหน้าที่ขององค์กรของคุณกสมคณะกรรมการสิทธิ์เพราะฉะนั้นกลับไปประเมินตนเองใหม่แล้วเริ่มทำงานอีกครั้งยังไม่สายเกินไป ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ พูดถึงการตายของคุณอำพลตั้งนพคุณนะฮะดูบทความของ The Economist มีภาพยนตร์ที่หลายคนคงรู้จักนะฮะเขาเรียกว่า An Inconvenient Truth ของ Al Gore เกี่ยวกับภาวะโลกร้อน อันนี้เขาก็ตั้งชื่อบทความที่ ล้อเลียนภาพยนตร์เรื่องนั้นนะครับซึ่งเขาตั้งชื่อบทความว่า The Economist An Inconvenient Death อ่า Not so convenient to hide ไม่สะดวกที่จะปกปิดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ประชาคมโลกได้รับทราบ เกี่ยวกับคดีอากงนะครับแนะนำให้ลองไปอ่านดู An Inconvenient Death ผมไม่รู้ว่า Economist เขาวางแผงในเมืองไทยหรือเปล่าแต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้ไม่มีใครเขาไปซื้อตามแผงละเขาอ่านในเว็บแล้วก็บทความนี้ก็ยังไม่ได้ถูกบล็อกก็แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไร คือพูดง่ายๆบทความนี้คงไม่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง It would be ironic พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามาดูเรื่องของกรีซครับ หรือไม่ควรหลุดจากเขตยูโรโซนอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับกรีซนั้นจะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ตามข้อตกลงที่ทำไว้กับสหภาพยุโรปและทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศได้หรือไม่ อย่าลืมนะฮะว่าถึงแม้ว่ากรีซนั้นไม่ใช้เงินยูโรกลับไปใช้เงินสกุลเดิมของเขาเนี่ย ภาระหนี้สินที่มีอยู่ก็ยังมีอยู่นะฮะไม่ใช่อยู่ดีๆภาระหนี้สินนั้นจะหลุดหายไปนะฮะกรีซนั้นจะต้องชดใช้หนี้ที่มีอยู่คราวนี้ประธานาธิบดี ปาปูเลียสได้ส่งจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีลูคัสปาปันเดโมสเนื้อหาในจดหมายก็บรรยายถึงสภาพเศรษฐกิจของประเทศโดยระบุว่ากรีซนั้นมีเงินสดเหลือพอแค่จ่ายเงินเดือนและเงินบำนาญสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐไปจนถึงปลายเดือนมิถุนายนเท่านั้น นะฮะปลายเดือนมิถุนายนเท่านั้นในขณะที่นายกรัฐมนตรีปาปันเดโมสเองก็เตือนว่าธนาคารในประเทศต้องเพิ่มทุนอย่างเร่งด่วนหลังจากการขาดทุนครั้งใหญ่ในการแลกเปลี่ยนพันธบัตรเมื่อเดือนที่แล้ว พันธบัตรของรัฐบาลกรีซไม่มีความน่าเชื่อถืออีกต่อไปและในขณะเดียวกันรัฐบาลมีเงินสดที่จะจ่ายเงินเจ้าหน้าที่รัฐ จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน ถ้าเกิดมีการเลือกตั้งใหม่และยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วยังไม่สามารถตกลงในเงื่อนไขที่เคยระบุไว้กับทาง อี ยู และ ไอ เอ็ม เอฟ ในที่สุดกรีซจะเผชิญกับ ความไร้เสถียรภาพการเมืองในช่วงที่ คุณต้องมีเสถียรภาพการเมือง นี่เป็นปัญหาใหญ่ที่เกี่ยวกับการเมืองของกรีซและเกี่ยวกับภาระหนี้สินของกรีซ ที่นอกเหนือปัญหาจากที่ว่าคุณจะถูกขับไล่ออกจากเขตยูโรโซนหรือเปล่า จริงในความเป็นจริงนะฮะมีสมาชิกสภาผู้ว่าการธนาคารกลางของยุโรปคนหนึ่งแพทริกโนโนฮานเขาบอกว่าการถอนตัวของกรีซจากการเป็นสมาชิกเขตยูโรโซนเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายแต่ว่าก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนักเพราะหากกรีซต้องพ้นสมาชิกภาพยูโรโซนก็ส่งผลเสียในทางเทคนิคต่อค่าเงินยูโรมีนักวิเคราะห์รายหนึ่งระบุว่าถ้ากรีซไปได้เดี๋ยวมันก็จะปูทางให้สเปน อิตาลีอันนี้อิตาลีเพิ่งโดนปรับลดระดับความน่าเชื่อถืออีกรอบหนึ่งนะแบงค์ทั้งหมดยี่สิบหกแห่งเนี่ยนะฮะ แล้วก็โปรตุเกสพวกนี้อาจจะไปได้หมดเพราะฉะนั้นหลุดจากยูโรมันมีความ แย่ในในแง่ที่ว่าจะมีประเทศหนึ่งอาจจะตามไปแต่ว่าถ้าหลุดจากยูโรอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับกรีซก็ได้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันคนละเรื่องกับการที่ต้องชำระหนี้สินที่มีอยู่ในช่วงที่ไม่มีเสถียรภาพการเมืองเลย นี่เป็นเวลาที่กรีซควรจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้และให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่สะสางปัญหาที่มีอยู่ แต่ว่าการเมืองในประเทศเป็นปัญหาจริงๆพูดถึงเรื่องการเมืองในประเทศที่เป็นปัญหานะฮะผมดูกรุงเทพธุรกิจ เช้านี้ตอนนี้ผมเข้าใจว่าโพสต์กับเนชั่นสลับบทบาทกันแล้วนะฮะ จำจำได้ไหมฮะตอนนั้นมีคนวิเคราะห์กันว่า Post is the new nation นะฮะ ให้ดูนิดนึงเพราะว่าผมดูข้างหลังก็บอกรัฐสภา เอาหน้านี้แล้วกันโอเค ด้านล่างนะฮะ รัฐสภาฉลุยแก้รัฐธรรมนูญวาระสองปชปจ่อยื่นศาลตีความกฎหมาย นี่ขนาดจากหนังสือพิมพ์ที่ปกติเป็นมิตรกับปชปแล้วนะฮะ คือประเด็นคืออะไรประเด็นคือว่าประชาธิปัตย์ไม่เรียนรู้ที่จะยอมแพ้ คุณโหวตแพ้ในสภา นะฮะ โหวตแพ้ในสภาแล้วถึงเวลาคุณก็ยังไปตีรวนผ่านกระบวนการตุลาการภิวัตน์วงเล็บวิบัติ ทำไมคุณไม่ยอมแพ้ไปเลยให้เขาแก้รัฐธรรมนูญเสียงในสภาเป็นเสียงข้างน้อยไม่ใช่ต้องมาบอกว่าข้างมากลากไปแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของกระบวนการเพราะฉะนั้นจะไปยืมมือศาลรัฐธรรมนูญช่วยจัดการกับพวกนักเลือกตั้งที่มากระทำชำเรารัฐธรรมนูญทำไมต้องเป็นวาทกรรมยุทธศาสตร์นั้น คือทำไมบางครั้งแค่ยอมแพ้ว่าโหวตในสภามีน้อยกว่าแล้วไม่ต้องไปตีรวนด้วยการยืมมือกระบวนการยุติธรรม ทำไมไม่สามารถทำได้สักครั้งแบบนั้น เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมี Daily Quote ของหมอเหวงฮะ สาวกฟุตบอลชาวไทยนั้นถูกหล่อหลอมผ่านหลาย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 ทศวรรษนะฮะว่าทีมฟุตบอลที่ดีที่สุด ในโลกนั้นมีลิเวอร์พูลแล้วก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนเด็กๆผมก็คิดอย่างนั้นนะฮะผมก็ดูฟุตบอลนะฮะเปิดมาผมก็เจอแต่ลิเวอร์พูลหรือไม่บางทีอาร์เซนอลนะฮะหรือไม่บางทีคือคือแมนยูไนเต็ด เสร็จแล้ว อยู่ดีๆผมก็เริ่มเปิดโลกทัศน์ให้กว้างมากขึ้นแล้วผมก็เข้าใจจริงๆแล้วว่าแต่ละสโมสรมันก็มีทีมฟุตบอลที่ที่ไม่มีเงินทีมฟุตบอลที่ที่ยากจน ทีมฟุตบอลที่ไม่สามารถสามารถพังงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในวงการ ฟุตบอลได้ ยกเว้นซะว่าคุณมีนายทุนที่เข้าไปแล้วก็ไปปฏิรูปองค์กร ไป turn around ไม่อยากจะพูดแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จริงคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรคือคืออย่างเงี้ยผมผมไม่ได้มาหาเรื่องนั่งคิด ประเด็นที่จะชมคุณทักษิณในรายการนี้นะฮะ แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจผมไม่รู้ว่ามันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าที่ ก่อนคุณทักษิณเข้าไปแมนซีเนี่ยแมนซีคือแบบแทบจะไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ คือในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นคือมันไม่มีวันที่จะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ไม่มีวันที่เคยที่จะได้ยกระดับขึ้นมาอยู่ในลีกเดียวกันกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมอื่นๆที่คนไทยนั้นชื่นชม คุณทักษิณเข้าไป turn around ออกมาตอนนั้นก็ยังไม่ดีมากหลังจากนั้นมีนายทุนใหม่เข้าไป วันนี้แมนซิตี้นั้นเป็น แชมป์ หลังจาก สี่สิบสี่ ปีฮะ มันอาจจะเป็นเพียงความบังเอิญที่คุณทักษิณเข้าไปแล้วหลังจากนั้น turn around จะเริ่มมีนายทุนใหม่เข้าไป อาจจะต้องให้เครดิตนายทุนใหม่ผู้เดียวก็ได้ แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณทักษิณเข้าไปแล้ว turn around business นี้จริงๆในแบบที่ก่อนหน้านั้น ไม่เคยที่จะคิดเลยว่าจะได้เห็นแมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกตอนเด็กๆลองคิดดูเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ฮะมันเป็นไปไม่ได้มันมีทีมเดียวมันมีแมนยูทีมเดียว มันมีแมนอีกทีมหนึ่งนี่คือแมนซิตี้ ซึ่งคนไทยอาจจะค่อยๆ เชียร์ทีมนี้มากขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะครับที่เราเคยชินกับทีมเดิมๆมาดู Daily Quote ในวันนี้หมอเหวงนะฮะนายแพทย์เหวงโตจิราการสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยบอกว่า ขออนุญาตเตือนประชาธิปัตย์ว่าอย่าประกาศสงครามกับคนเสื้อแดงเป็นอันขาด เพราะบาปโทษของคุณยังที่ยังไม่ได้รับ การชำระสะสางเลยสมัยที่เป็นรัฐบาลคนเสื้อแดงหนึ่งร้อยศพบาดเจ็บ สองพัน กว่าคนใช้กระสุน หนึ่งแสนสองหมื่น นัด ตรงนี้บาปยังฝังอยู่ในใจคนเสื้อแดงพร้อมแปรเป็นภูเขาไฟระเบิดในใจคนเสื้อแดงตลอดเวลา ประชาธิปัตย์จะไม่มีแผ่นดินอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าในภาคใต้คนเสื้อแดงก็เยอะหมอเหวงบอก ไม่ต้องใช้วิธีการรวมตัวกันประชาธิปัตย์ไปไหนแล้วเขาไม่ใส่เสื้อแดงแล้วต่อต้านประชาธิปัตย์ทุกที่แล้วจะอยู่ได้หรือไม่ โอ้โห ตกลงหมู่บ้านเสื้อแดงจะมีในภาคใต้ด้วยนะฮะฟังคุณธิดาถาวรเศรษฐ์ได้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้ น่ากลัวว่าขยายวงกว้างได้จริงๆในภาคใต้